เดี๋ยวมาทำความรู้จักนะครับกับบริษัท NTF อินเตอร์ กรุ๊ป ประเทศไทยจำกัดมหาชน หรือว่า NTF นะครับซึ่งก็เป็นผู้จำหน่ายผลไม้สดคัดเกรดพรีเมียม ทั้งสำหรับส่งออกไปยังต่างประเทศ แล้วก็จำหน่ายภายในประเทศตามความต้องการของลูกค้านะครับ โดยผลไม้สดที่ทาง NTF มีการส่งออกเป็นหลักเนี่ยก็จะมีทุเรียนลำไยมะพร้าวนะฮะชมพู่และอื่นๆ
อือฮึ
ภายใต้แบรนด์ลิขสิทธิ์ในประเทศไทยของบริษัทและภายใต้แบรนด์ของลูกค้าพันธมิตร
ครับ
แล้วก็นอกเหนือจากนี้เนี่ยไปดูสัดส่วนรายได้ก็ยังมีพวกผลไม้อบแห้งในบางส่วนด้วยแต่ตัวหลักเนี่ยคือผลไม้สด
อาใช่
นะ
ครับ
อ่ะโอเคนะฮะเดี๋ยวไปสนทนากับทางคุณวิชัยศิระมานะกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท NTF อินเตอร์ กรุ๊ป ประเทศไทยจำกัดมหาชน หรือว่า NTF สวัสดีครับคุณวิชัยครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่ะเดี๋ยวเบื้องต้นรบกวนท่าน ซี อี โอ อธิบายอีกสักครั้งหนึ่งสรุปโครงสร้างทางธุรกิจของบริษัทเราแล้วก็สัดส่วนรายได้ในปัจจุบันเป็นอย่างไรครับ
ครับผมก็บริษัท NTF อินเตอร์ กรุ๊ป ของเรานะครับ เราเป็นบริษัทส่งออกผลไม้สดนะครับเอ่อของประเทศไทยโดยเฉพาะทุเรียนนะครับ ทุเรียนลำไยมังคุดเอ่อทุเรียนลำไยมะพร้าวแล้วก็เอ่อแล้วก็พวกชมพู่ต่างๆนะครับ
ครับ
ก็บริษัทเราเนี่ยส่งออกผลไม้สดเอ่อคุณภาพพรีเมียมนะครับ เราคัดเกรดจากทั่วประเทศไทยเลย แล้วก็ส่งออกไปที่ต่างประเทศ ตอนนี้สัดส่วนรายได้ของเรานะครับ ผลไม้เนี่ยก็ทุเรียนเนี่ยเป็นรายได้หลักของเรานะครับที่ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
ก็เป็นทุเรียนเป็นรายได้หลักเลยนะครับ แล้วก็ประเทศที่เราส่งออกหลักณปัจจุบันเนี่ยก็ต้องบอกว่าต้องเป็นประเทศจีนนะครับ ประเทศจีนเป็นมีการบริโภคที่สูงที่สุดนะครับ
อืม
แล้วก็มีการนำเข้าผลไม้จากทั่วโลกใหญ่ที่สุดนะครับตอนนี้สัดส่วนของการนำเข้าของประเทศจีนของเราเนี่ยก็ยังถือว่าเติบโตขึ้นมาจนตอนนี้เป็นสัดส่วน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ละนะครับซึ่งที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นเรามองศักยภาพในการส่งออกไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ
อืม
แล้วก็โซนเอเชียอื่นๆทั้งฮ่องกงนะครับรวมถึงไต้หวันเกาหลี แล้วก็รวมถึงชุมชนชุมชนชาวเอเชียในอนาคตด้วยครับผม
อืมอย่างที่จีนนี่ตลาดทุเรียนยังมีรูมอีกเหลืออีกเยอะไหมที่จะขยาย
ก็จากตัวเลขนะครับ ประเทศจีนเนี่ยสองห้าหกเจ็ดเนี่ยมีการส่งออกมีการนำเข้านะครับทุเรียนจากทั่วโลกนะฮะต้องบอกว่าจากทั่วโลกแล้วกันหนึ่งล้านห้าแสนตัน
อืม
อืม
หนึ่งหกเจ็ดนะฮะประเทศไทยเนี่ยเราส่งออกไปในปีหกเจ็ดเนี่ยครับเอ่อ
ครับ
แปดแสนเก้าพัน ตัน
อื
อือฮึ
ม
ครับ
ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
NTF ของเราเนี่ยส่งออกไปในปีเดียวกันนั่นนะครับอยู่ที่ ห้าพัน ตัน คือประมาณศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับในปีหกเจ็ดแต่ณปีนี้เรามีการเติบโตขึ้นแล้วก็จีนก็มีการนำเข้าเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งณวันนี้ ครบ เก้าเดือนที่ผ่านมา รวมถึงจริงๆเดือนสิบแล้วเนี่ยฮะ ตัวเลขการส่งออกของไทยเนี่ยเราแซงปีที่แล้วไปแล้วทั้งปีนะครับของทุเรียนนะฮะที่ไปประเทศจีน
อ๋อฮะ
แล้วก็การเติบโตของประเทศจีนต้องบอกว่าการเติบโตของการบริโภคทุเรียนเนี่ยณปัจจุบันเนี่ย ผู้บริโภคชาวจีนเนี่ยได้ทานทุเรียนเนี่ยประมาณหนึ่งที่หนึ่งล้านห้าแสนตันเนี่ยนะครับประมาณเขาจะทานอยู่ที่หนึ่งกิโลกรัมต่อคนต่อปีนะครับ
อืม
อืม
ถ้าเทียบกับประเทศไทยนะครับก็คือเราทานกันอยู่ที่ห้ากิโลกรัมต่อคนต่อปีห้าเท่า
อืม
แต่ถ้ามาเลเซียเนี่ยทานกันอยู่ที่สิบสามกิโลกรัมต่อคนต่อปี
อืม
ซึ่งจะมองเห็นได้ว่าประเทศจีนเนี่ยศักยภาพในการ การเติบโตยังมีอีกเยอะเลยครับ
อืม
อืม
ครับ
อย่างที่บอกว่ายอดส่งออกจากประเทศไทยไปยังจีนปีนี้เนี่ยนะฮะผ่านไปเก้าเดือนสิบเดือนมันมากกว่าปีที่แล้วทั้งปีแล้วแล้วของเราเนี่ย market market share เราเพิ่มขึ้นด้วยไหมในปีนี้
เพิ่มเพิ่มขึ้นครับผมเพราะณวันนี้
อืม
Market Share ของเราเก้าเดือนนะครับเราส่งออกไปแล้ว หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ตัน
อืม
ปีที่แล้วเราส่งออกไปที่
ครับ
ห้าพัน ตันครับเรากลายเป็นตอนนี้สัดส่วนของเราเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ของประเทศละ
อืม
ครับผม
ขึ้นมาเกินกว่าเท่าตัวนะฮะถูกไหม
ใช่ครับผม
อ๋ออะอะไรคือปัจจัยที่ทำให้ยอดส่งออกของเราไปยังจีนมันเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญแบบนี้
ต้องบอกว่าผู้บริโภคชาวจีนเนี่ยหรือว่าผู้บริโภคแม้แต่คนไทยด้วยกันเนี่ยครับเรามีความต้องการสินค้าผลไม้ที่คุณภาพดี
อืม
อืม
พรีเมียม ทุเรียนเนี่ยเป็นสินค้าเป็นผลไม้ตัวหนึ่งที่ทุกคนยังเคยมองว่าเหมือนเราเรียกว่ากล่องสุ่ม
อืม
เราไม่รู้ว่าจะสุ่มเจอทุเรียนดีหรือทุเรียนไม่ดี
อืม
แต่ด้วยหลักการของ NTF เนี่ยเราเริ่มต้นบริษัทด้วยการคำนึงถึงเรื่องคุณภาพ เราเน้นว่าทุเรียนที่จะออกจากเราไปได้เนี่ยต้องทานได้ เก้าสิบ เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเน้นตลาดพรีเมียมในเรื่องของการทานได้อร่อยแล้วก็สวยงาม
ครับ
เราเลยได้สัดส่วนลูกค้าที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับในความต้องการตรงนี้ด้วยครับ
อืมคือเข้าเข้าใจฮะคุณคุณวิชัยอย่างนี้คือถ้ามันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยอัตราการเติบโตมันอาจจะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่นี่มันพรวดขึ้นมาร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์เลยแค่ชั่วข้ามปีเนี่ยตรงนี้มันเกิดจากสาเหตุใด
ต้องบอกว่าเอ่อเราวางแผนของเราเรามีการวางรากฐานบริษัทนะครับเรามีการเพิ่มระบบการจัดการตั้งแต่วันแรกในเรื่องของระบบ สอง คิว สอง ที นะครับเราวางรากฐานมาเนี่ยตั้งแต่ปีแรกเลยเอ่อ quality quantity แล้วก็เอ่อ time กับ temperature นะครับคือเป็นปัจจัยทั้งหมดที่เรารวมกันมาเพื่อสร้างรากฐานของบริษัท
อืม อืม
ด้านที่สองเนี่ยเราเพิ่มบุคลากรนะครับ NTF เราเนี่ยเราเสริมบุคลากรตั้งแต่ทีมส่งเสริมนะครับทีม คิว ซี ทีมโลจิสติกทีมการตลาดแล้วก็รวมถึงพนักงานในออฟฟิศด้วยนะครับส่วนกลางณณถึงวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าแล้วก็ด้วยการเพิ่มเติมจากสถาบันการเงินที่
อืม
อืม
มีความเชื่อมั่นในของเรานะครับเราได้เงินทุนเพิ่มเติมมานะครับตั้งแต่ต้นปีนะครับเรื่อยๆเรานำเงินทุนหมุนเวียนเนี่ยมาสร้างยอดขายที่เราเพิ่มขึ้นแบบโตเติบโตอย่างมีนัยสำคัญนี้ด้วย
อืม
มีปัจจัยพวกนี้นะครับเป็นตัวพื้นฐานให้เราครับ
อืม อืมนะครับมีอีกปัจจัยหนึ่งแน่นอนมันก็เป็นปัจจัยสำคัญเรื่องของ supply chain ของเราเนี่ยเพราะแน่นอนแล้วมันเพิ่มขึ้นมาแบบนี้เราก็ต้องหา ทุเรียนในพื้นที่ต่างๆเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันมีการบริหารจัดการยังไงในช่วงที่ผ่านมาครับ
ต้องบอกว่าเราเตรียมการทุกทุกครั้งเนี่ยเราเตรียมการตั้งแต่ต้นฤดูกาล
อือฮึ
ต้องบอกว่าประเทศไทยณปัจจุบันเนี่ยครับเรามีการปลูกทุเรียนแทบจะทุกภูมิภาคแล้ว
อือฮึครับ
นะครับ ซึ่งเราจะได้ยินว่าสมัยก่อนเนี่ยภาคตะวันออกเป็นพื้นที่หลักนะครับภาคภาคตะวันออกและภาคใต้คือพื้นที่ปลูกทุเรียนหลักแต่ณปัจจุบันเนี่ยทุเรียนภูเขาไฟ
อืม อืม
ภาคอีสาน
ครับ
ทุเรียนภาคเหนืออุตรดิตถ์พิษณุโลกสุโขทัยนะครับแม้แต่ณปัจจุบันเนี่ยเชียงใหม่นะครับแม่แม่สอดนะครับอ่าเชียงรายรวมถึงทุเรียนทองผาภูมิ
อืม
นะครับทุเรียนป่าละอูนะครับลงมาเรื่อยๆประเทศไทยตอนนี้ต้องบอกว่ามีการปลูกเก็บเกี่ยวหมุนเวียนกันทั่วประเทศเลยครับและเรามีการวางแผนของเราเนี่ยตั้งแต่ทุเรียนออกดอกต้นฤดูกาลไปจนถึงการเก็บเกี่ยวแล้วเราก็หมุนเวียนการผลิตไปทั่วทั้งภูมิภาคครับผมทุกภูมิภาค
อืม อืมเอาง่ายๆคือไปจองกฐินในในในส่วนของจองกันในตามสวนเลยถูกป่ะฮะมันต้องไปล็อกกันประมาณนั้นถูกป่ะฮะเอ่อในส่วนของเราไม่มี
ใช่
asset ที่เป็นสวนทุเรียนถูกป่ะฮะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่มีเลยนะฮะก็คือว่าก็แน่นอนมันก็จะอยู่ที่ว่าเราก็ต้องไปล็อกกับทางชาวสวนแหละว่าเออปีนี้จะเท่าไหร่อะไรประมาณนั้นถูกป่ะครับ
ครับผม
อืมอืมอืมครับ
อืม อ่ะโอเคนี้ถามไปถึงอนาคตคือหกเจ็ดมาหกแปดเนี่ยท่านสร้างยอดขายนี่ก็เติบโตถล่มทลายมาละแล้วหกแปดไปหกเก้า หกเก้าไปเจ็ดสิบนี่วางแผนจะสร้างการเติบโตอย่างไรและจะใช้ประโยชน์จากเงินระดมทุนครั้งนี้เช่นไร
ก็วางแผนการเติบโตของเราอ่ะเราก็มองแล้วครับว่าเรามีการเติบโตอย่างอย่างอย่างเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ความต้องการจริงๆก็มีปริมาณสูงแล้วก็สูงขึ้นต่อเนื่องด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งประเทศจีนหรือประเทศอื่นๆและรวมถึงประเทศไทยด้วยเรามองการเติบโตเราเนี่ยก็เราตั้งเป้าอะครับขั้นต่ำ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
อืม
อืม
การเติบโตนะครับ
ครับ
ของของบริษัทเรานะฮะ แล้ว
อืม
ของ
ก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเรื่องการนำเงินลงทุนนะครับเงินที่เราได้จาก ไอ พี โอ เนี่ยขั้นแรกเลยก็คือการ อันแรกเลยก็คือเงินทุนหมุนเวียนสำหรับการซื้อขายวัตถุดิบนี่แหละฮะ
อืม
อืม
เรานำมาหมุนเวียนเพื่อเพิ่มรายได้ยอดขายอันที่สองเนี่ยเรามองถึงศักยภาพของเกษตรกรรมเราเนี่ยซึ่งณปัจจุบันเนี่ยเกษตรกรรมเราของต้องบอกว่ายังอยู่ระดับ หนึ่งจุดศูนย์ อยู่เลย
อืม
คือเรามองว่าเราจะปรับจากเกษตรกรรมแบบโบราณเนี่ยไปเป็นอุตสาหกรรมเกษตรนะครับเราจะนำตอนนี้เรานำเอาเครื่องจักรเข้ามาเสริมเพิ่มเติมรวมถึงนำนวัตกรรมต่างๆเข้ามาเพิ่ม
อืม
การลงทุนของ ไอ พี โอ เนี่ยอันดับที่สองเนี่ยก็คือเรื่องการนำเอาเครื่องจักรเข้ามาช่วยในการผลิตนะครับเพิ่มศักยภาพในการผลิตแล้วก็เพิ่มเรื่องของมาตรฐานการผลิตของสินค้าไม่ว่าจะเป็นทุเรียนนะครับหรือว่าสินค้าอื่นๆด้วยแล้วก็อันที่สามก็เป็นการชำระคืนเงิน เงินเงินของสถาบันการเงินต่างๆครับ
อืมในตลาดเนี่ยคือมันยังมีเอ่อเรียกว่าสวนเหลือพออยู่ใช่ไหมที่จะให้ท่านขยายวอลลุ่มได้ในอนาคต
ใช่ครับเพราะว่าอย่างที่อย่างที่ทราบนะฮะ การเติบโตการการเติบโตของทุเรียนมันเติบโตพร้อมกับทางฝั่ง supply ด้วย ประเทศไทยมีการปลูกทุเรียนเพาะปลูกทุเรียนเพิ่มขึ้นทุกปี
อ๋อ
ครับ
ฮะฮะ โอเค อ่ะทีนี้ดูในแง่ของจุดแข็งของเราบ้างเพราะว่าก็เข้าใจว่าอ่ะธุรกิจเนี้ยเขาเรียกว่าธุรกิจล้งผลไม้ถูกไหมถ้าพูดให้เข้าใจกันง่าย
ก็ ล้งล้งผลไม้คือ โอ อี เอ็ม ของเรา
ๆอ๋อ
เราคือผู้ส่งออกครับล้งผลไม้เป็นส่วนหนึ่งของเราเพราะว่าเราต้องบอกว่าเราเราเป็นการทำการทำงานด้วยพันธมิตรทั้งหมดทั้งทั้ง
อ่าเป็นเป็นส่วนหนึ่ง
supply chain เลยตั้งแต่ต้นน้ำเราส่งทีมส่งเสริมเราเนี่ยไปกับทำงานกับล้งดูแลเรื่องของชาวสวน
อ่า
เรื่องของการเพาะปลูกด้วยแล้วก็ในในส่วนของล้งเนี่ย เรามีทีม คิว ซี
อืม
เรามีทีม คิว เอ นะครับดูแลเรื่องขั้นตอนการผลิต นะครับแล้วก็ในส่วนของโลจิสติกเนี่ยเรามีการควบคุมระบบ การเดินทางนะครับเรื่องของอุณหภูมิเรื่องของเวลาแล้วก็เรามีฝ่ายการตลาดที่ติดต่อกับลูกค้าเรานำความต้องการของลูกค้าเนี่ยกับปัญหาต่างๆที่เขาเจอเนี่ยนำมาพัฒนาแล้วก็ย้อนกลับมาให้กับทุกทุกระบบทั้งหมดครับผม
อืม
อืมโอเคคือของ
แล้วก็
ฮะ
ใช่ครับ
ของของเราเนี่ยก็เป็นลักษณะว่ามีล้งหลายๆแห่งในหลายๆพื้นที่ ถูกไหมถูกไหมที่เป็นเป็นตัวไปกว้านซื้อไปไปรวบรวมเอาผลิตผลมาแล้วก็มีการคัดกรองคุณภาพแล้วก็ส่งต่อมาถึงเราซึ่งเราก็เป็นผู้ส่งออกไปอีกทอดหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าเอ่อปัจจุบันนี้เอ่อ
แล้ว
operate อยู่ ในกี่จังหวัดเนี่ย
ตอนนี้หลักๆเลยเนี่ยทุเรียนเนี่ยเราจะอยู่ที่ภาคตะวันออกก่อนนะครับก็อยู่ที่ศูนย์กลางอยู่จันทบุรีนะครับ
อืม
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นจะหมุนเวียนทวนเข็มนาฬิกาเลยเสร็จแล้วก็จะมีที่ศรีสะเกษนะครับ
อ๋อ
ศรีสะเกษเสร็จแล้วก็ไปที่อุตรดิตถ์
อืมครับ
นะครับอุตรดิตถ์เสร็จแล้วก็จะเป็นโซนภาคใต้ก็คือที่หลังสวนชุมพรครับผมประเทศไทยตอนนี้จะจะถือว่าเป็นสี่
อืม
สี่พื้นที่หลัก
อ๋อ
โอเคเอ่อจันทบุรีเอ่อศรีสะเกษ
อ๋อ
ใช่ครับแล้วก็
อุตรดิตถ์
อ่าฮะ
อุตรดิตถ์
เสร็จแล้วก็
เสร็จแล้วก็ชุมพร
วกลงใต้เลย
อ่า
ใช่
ก็คือแบบนี้คือได้ทั้งปีถูกไหมผลิตผลเนี่ย
ใช่ครับเพราะว่าแต่ละจุดเนี่ยก็จะสามารถรวบรวมผลิตผลเนี่ย
อืม อืม
ของจังหวัดรอบข้างทั้งหมดครับ
อืม อ๋อ
อืมเข้าใจแล้วแล้วแล้ว volume ที่ผลิตผลที่ออกมาในในแต่ละฤดูกาลในแต่ละจังหวัดพื้นที่ในแต่ละจังหวัดมันแตกต่างกันเยอะไหมคุณวิชัย
ก็ณจริงๆก็คือพื้นที่เดิมเนี่ยอย่างภาคตะวันออกเนี่ยต้องบอกว่าภาคตะวันออก สามสี่ จังหวัดเนี่ยครับจะเป็นประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของของผลผลิตที่มีการส่ง
อ๋อฮะ
อืม
ออกได้นะครับแล้วก็อันนี้คืออดีตนะฮะและที่เหลือเนี่ยจะเป็นโซนภาคใต้ประมาณสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม ครับ อืม
แต่ณปัจจุบันนี้เนี่ยโซนเอ่ออย่างศรีสะเกษอย่างอุตรดิตถ์เนี่ย
อ๋อ อืม
ก็เพิ่มขึ้นมาเป็นประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของแต่ละภูมิภาคไปแล้วแล้วก็มีการเติบโตขึ้นทุกปีครับ
อืม โอเคถ้าฟังดูอย่างนี้ถ้า
อืม
by volume เนี่ยเอ่อ high season ของ NTF นะฮะ ก็น่าจะอยู่ประมาณพฤษภาคมถึงกรกฎาคม แถวๆนั้นไหม
ใช่ครับใช่ครับ quarter สอง
อื
quarter สาม
ม โอเคแล้ว
แต่ณปัจจุบันเนี่ยเราส่งออกได้ทั้งทั้งสี่ quarter เลยครับ
อืมอืม
อ่าแล้วก็ทุเรียนนี่เป็นหลักเลย ก็ดูทุเรียนเนี่ยเป็นเป็นเป็นตัวหลักนั่นแหละว่าถ้าทุเรียนดีผลประกอบการเราก็ดี
ครับ
อืม
อืมๆนะครับเอ๊ะมันมีประเด็นก่อนหน้านี้เรื่องของล้งจีนมาอะไรต่างๆมากว้านซื้อตรงนี้เนี่ยเออตรงนี้มันมีผลกับเรามากน้อยแค่ไหนอย่างไรครับข้อเท็จจริงตรงนี้ครับ
จริงๆต้องบอกว่าลงจีนหรือว่าชาวผู้บริโภคชาวจีนเราจะเห็นตัวเลขการเติบโตเนี่ยครับจริงๆมันเติบโตมาเป็นสิบปีแล้ว
อือฮึ
นะครับแล้วก็การเติบโตทะลุแสนล้านของมูลค่าทุเรียนเนี่ย
ครับ
มันอย่างน้อยเนี่ยประมาณสี่ปีให้หลังมาแล้วนะครับรวมอย่างนี้ยังไม่รวมถึงทุเรียนแช่แข็งด้วย
อือฮึ อือฮึ
ก็ลงจีนเนี่ยเข้ามานานแล้วครับแต่ว่าสุดท้ายผมว่าอยู่สุดท้ายการแข่งขันนะครับอยู่ที่ว่าการแข่งขันของธุรกิจเนี่ยมันอยู่ที่ว่า
อืม ครับ
ใครจับ pain point ของลูกค้าใครแก้ปัญหา pain point ของลูกค้าได้เสร็จแล้วนำมาประยุกต์ใช้ทั้งหมดครับผมซึ่งณวันนี้
อือฮึ
NTF เรา เราแก้ปัญหา pain point ของลูกค้าก็คือเราทำทุเรียนที่ทานได้และอร่อยเสร็จแล้วเรามีการควบคุมคุณภาพแล้วเรามองถึงการเพิ่มศักยภาพในการผลิตในการใช้เครื่องจักรเข้ามาและรวมถึงว่า
อืม อือฮึ
NTF เราเริ่มทำตั้งแต่วันแรกเนี่ยเราสร้างแบรนด์ด้วยนะครับเป็นมูลค่าเพิ่มของเรานะครับ
อืม อืมอืมอืมนะครับอันนี้ก็ดูเออถ้าดูจากเรื่องแบรนด์เนี่ยมันก็มีบางส่วนที่อาจจะลูกค้าอาจจะเป็นแบรนด์ของเขาเองอันนี้มีเยอะไหมครับในส่วนตรงนี้ครับ
ไม่เยอะครับไม่เยอะเพราะณวันเราตั้งแต่วันแรกเนี่ยเราส่วนเกือบทั้งหมดของเราเนี่ยจะเป็นแบรนด์ที่เราเอ่อคิดขึ้นมาแล้วเราก็ให้ลูกค้าช่วยทำการตลาดให้เราตั้งแต่วันแรกครับ
อืม อืมอ๋อก็มีอาจจะสัดส่วนไม่เยอะอะไรประมาณนั้นนะครับอืม
ครับ
ครับครับ
อืมอ่าในแง่ของการบริหารความเสี่ยงบ้างก็อย่างที่ทราบกันนะนะราคาผลิตผลมันก็มีขึ้นขึ้นลงลงแล้วมันก็มีเรื่องของปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับสภาพภูมิอากาศเอ่อสภาพแวดล้อมอะไรต่างๆเกี่ยวข้องเยอะแยะเต็มไปหมดเลยตรงนี้เราบริหารความเสี่ยงยังไงคุณวิชัย
ก็ความเสี่ยงแรกเรื่องของสภาพภูมิอากาศนะครับผมมองว่าคือเราเห็นตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มเริ่มทำธุรกิจนี้แล้ว
อือฮึ
ผมว่าความเสี่ยงทุกความเสี่ยงนะครับมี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 ความเสี่ยงมีมีปัญหาของมันอยู่แล้วแต่ในการป้องกันความเสี่ยงนะครับสภาพภูมิอากาศของโลกเนี่ยจริงๆแล้วมีการประเมินไปล่วงหน้า
อืม
สองถึงสาม ปีอยู่แล้ว
อืม
อืม
แล้วในประเทศไทยเนี่ยจริงๆเรารู้อยู่แล้วครับว่าปีหน้าจะเกิด สภาพอากาศแล้งฝนแล้งหรือฝนเยอะ
อืม
นะครับในช่วงฤดูกาลเพราะฉะนั้นแล้วชาวเอ่อต้องบอกว่าเกษตรกรของประเทศไทยจริงๆณปัจจุบันเนี่ยเอ่อความรู้นะครับ
อืม
เรื่องการ ป้องกันนะครับ เราผมเอ่อเราเราได้ยินมาเราได้ยินการศึกษาอยู่แล้วครับว่าถ้าอากาศถ้าอากาศร้อนนะครับร้อนเกินไปชาวสวนที่ดูแลทุเรียนหรือว่าลำไยหรือว่าผลิตผลทางการเกษตรเนี่ยจะต้องมีการป้องกันหรือทดแทนด้วยอะไรนะครับอัน
อืม
อืม
นี้กรมผมว่าทางกรมวิชาการเกษตรเอ่ยหรือแม้แต่กลุ่มชาวสวนด้วยกันเนี่ยณวันนี้มีการเตรียมพร้อมอย่างดีแล้วใน NTF เราเนี่ยเราก็มีการประเมินเรื่องของปัจจัยภายนอกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพอากาศโลกนะครับเรื่องของสภาพอากาศที่กระทบในประเทศไทยเนี่ยเรามีการ ส่งส่งเอาข้อมูลพวกนี้คุยกับทางล้งและชาวสวนนะครับว่า
อืม
ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เราจะป้องกันได้แบบไหนนะครับ
อืม
อืมอ่ะงั้นถามท่าน
แล้วก็ในส่วนอื่นนะครับเรื่องปัจจัยเรื่องของความเสี่ยงในเรื่องของอัตราแลกเงิน
อ๋อ
อันนี้เป็นปัจจัยความเสี่ยงครับผม
เออ เออแต่
เรา
บาทแข็งนี่เป็นอุปสรรคไหม
เรา เราใช้การ forward contract หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับเพื่อป้องกันเรื่องของเรื่องของความเสี่ยงเรื่องอัตราแลกเงิน
อืมแต่บาทแข็งในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็ดูเหมือนมันจะแข็งไปอีกสักระยะหนึ่งเลยเนี่ยตรงนี้ทำยังไง
เรา forward หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับเพราะฉะนั้นเราจะรับรู้รายได้ตั้งแต่ตั้งแต่เราเริ่มเปิดเปิดให้ลูกค้า
forward ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืมโอเคนี่ผมผมถามท่านอย่างนี้แล้วกลับไปเรื่องสภาพภูมิอากาศนิดนึงคืออย่างปีเนี้ยปีเนี้ยอ่าผมผมก็เป็นแฟนทุเรียนเหมือนกันนะนะ รู้มาว่าทางพื้นที่ภาคตะวันออกเนี่ยประสบปัญหาเพราะว่าพายุเนี่ยมาเร็วปีนี้พอพายุมาเร็วใช่ไหมฮะฝนตกลงมาเนี่ยต้นมันก็เลือกผลิตใบจนมันสลัดดอกทิ้งหมดเลยก็เลยทำให้ผลิตผลทุเรียนปีนี้มันลดน้อยลงเนี่ยคือเข้าใจแหละว่าเราอาจจะพอคาดการเหตุการณ์ได้ล่วงหน้าแต่ไอ้วิธีการหาผลิตผลมาทดแทนเออตรงเนี้ยมันหา supply มาจากไหน
อ๋อ ถ้าใช่ครับเวลาเราฟังข่าวทั้งหมดเนี่ยปริมาณฟังดูเหมือนมันจะลดลง
อืม
แต่ปริมาณการส่งออกเพิ่มขึ้นนะครับ
อืม
อ๋อ
ทำไม
<laughs>
เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
เป็นอย่างนั้น
ปริมาณที่เพิ่มขึ้นในการเพาะปลูกอะครับทุเรียนเนี่ยจะออกดอกเอ่อจะออกผลเนี่ยประมาณห้าปีขึ้นไป เอ่อช่วงห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยครับ ห้าหก ปีที่ผ่านมาการเพาะปลูกประเทศไทยเพิ่มขึ้นทุกปี นะครับ
อืม
เพิ่มขึ้นปีหนึ่งอย่างน้อยเนี่ย หกถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกปีเลยนะครับแล้วก็ณปีปีที่ผ่านมาเนี่ยอากาศกับผลกระทบนะฮะทำให้ทุเรียนมีการสลัดดอกมีการทำอะไรแต่ว่าสุดท้าย การส่งออกเพิ่มขึ้นแปลว่าปริมาณ supply ในประเทศไทยเนี่ยมันปลูกเพิ่มขึ้นอันนี้แน่นอนอันที่สองเนี่ยครับ
อื ม
สภาพอากาศที่กระทบเนี่ยจะเป็นการทำให้ทุเรียนออกเร็วขึ้นหรือช้าลง
อืม
อืมอืม
ครับผมจะเป็นการ กระทบในการเลื่อนเลื่อนเลื่อนฤดูกาลเท่านั้นนะครับ
อ๋อคือ supply มันยังมีอยู่เยอะว่าง่ายๆแหละในบ้านเรา
ใช่ ครับผมแล้วก็
อ๋อนี่ อืม
เรามีการป้องกันนะฮะตั้งแต่จริงๆผมว่าจะมีการป้องกันตั้งแต่ตั้งแต่ชาวสวนแล้วครับผม
นี่แสดงว่าไอ้เจ้าที่ขายผมนี่มันตุนผมหรือเปล่าคือสุดท้ายเขาหาของมาให้ได้นะแต่มันขอขึ้นราคา <laughs> มันบอกต้องไป
อ่าราคาขึ้นแน่นอนเพราะว่าส่วนที่สุดท้ายตอนที่ทุเรียนควรจะออกเยอะที่สุดแต่เป็นการกระจายการออกเนี่ยผม
ครับ
อืม
เรียกว่ามันเป็นการรักษาสมดุล
อ๋
อ๋อ
รักษาสมดุลครับ
อ
อืมอืมต้อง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 เลือกเวลากินด้วยนะต้องเลือกเวลาด้วยไม่งั้นเนี่ยเจอเกินของแพงนะฮะเออนะครับ
อ่า อ่าโอเคทีนี้เออ confirm trade เดี๋ยวนะสิบหกธันวาคมนี้ถูกต้องไหมฮะ
ว่าภายในเดือนนี้ครับภายในเดือนนี้ครับ
ภายภายในเดือนนี้ภายในเดือนนี้นะแต่วันนี้เป็นวันแรกที่จะเริ่มเสนอขายหุ้น
อ่า
ใช่ครับ
อ๋อขายผ่านที่ไหนบ้างเนี่ยฮะท่าน
อืม
ซี อี โอ
ก็เอ่อเรามีสาม underwriter นะครับก็คือมี เค จี ไอ นะครับแล้วก็มี Finanza Financier นะครับแล้วก็มีทางหยวนต้าครับผม
โอเคเคจี
อืมครับ
ไอ Financier Cyrus แล้วก็หยวนต้าถูกไหม
ครับผม
โอเค โอเค
ครับ
อ้าวก็ขอให้โชคดีแล้วก็ขอให้เทรดได้ทันตามกำหนดนะฮะ แล้วก็อย่างไรเดี๋ยวเข้าตลาดแล้วเนี่ยกลับมาติดตามมาอัปเดตเรื่องของผลประกอบการกันเรื่อยๆนะครับ วันนี้กราบขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
คุณวิชัยศิระมานกุล ซี อี โอ ของ NTF อินเตอร์ กรุ๊ป ประเทศไทย หรือว่าหุ้น NTF นะฮะ ก็คาดการณ์เนี่ยเบื้องต้นว่าจะเข้ามาเทรดประมาณสัก
ครับ
สิบหก ธันวาคม
อ่า
เอ่อวันนี้เป็นวันเสนอขายหุ้นเป็นวันแรก
อ่า อ่าเป็นวันแรก
ผ่านใครบ้างนะ
ผ่านก็มี เค จี ไอ มี Financier Cyrus แล้วก็มีตัวของหยวนต้าสามโบกสามโบรกเกอร์นะครับ
สามโบรกเกอร์
อ่า
ราคา ไอ พี โอ เขา หก บาท
ครับ
นะ
อืม
เอ่อคิดเป็น พี อี ratio เนี่ย ห้าจุดเจ็ด เท่า
ครับนะ
โอ้โห เดี๋ยวนี้เห็นหุ้น
ครับ
ไอ พี โอ นี่ราคาเสนอขาย
อืม โอ้โห
ห้า เท่า หก เท่ากันทั้งนั้นเลยนะ
อ่าใช่เพราะถ้าดูในกลุ่มที่อยู่ใน mai ที่เป็นกลุ่มของ agro คือกลุ่มของเกษตรเนี่ยนะ
อืม
พี อี เขาเฉลี่ยอยู่ประมาณสัก ยี่สิบเอ็ด เท่า
ครับ
อันนี้ พี อี เฉลี่ยของกลุ่มที่เป็นเกษตรใน mai นะเพราะเขาเทรดใน mai นะครับ
แต่ทีนี้ก็ต้องบอกนิดหนึ่งว่า
ครับ
คือพอพูดถึงเกษตรอะมันก็กว้าง
อ๋อมันกว้างเออ
ถูกไหมมันจะมีทั้งมันสำปะหลังมีทั้งอ้อย
อ๋อ เออ
ข้าวโพด
เออครับ
นะฮะคือมันมีหลายผลิตภัณฑ์ แต่กรณีของ NTF เนี่ย
อือฮึ อือฮึ
เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ของส่งออกเป็นทุเรียน
อ่าทุเรียนทุเรียน
อ่าคือพอพูดถึงทุเรียนอ่ะก็ต้องบอกว่ามันเป็น King of Fruit ใช่ไหม
อ่า King of Fruits
มันก็จะมีความเป็นพรีเมียมของมันหน่อย
อ่าครับ
งั้นเอ่อไอ sense ของความเป็นสินค้าเอ่อบริโภคในลักษณะที่มีการซื้อขายกันคล้ายๆแบบ commodity อย่างเงี้ย ก็เป็น
อ่า
soft com อ่ะ พูดง่ายๆ
อ่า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 
นะ soft commodity คือมันอาจจะมีดีกรีที่แตกต่าง
อือฮึ
นะ หรือไม่ได้ผันผวนมากเท่ากับพวกที่เป็นข้าวโพด เป็นอ้อย เป็นมันสำปะหลัง เพราะพวกนั้นเนี่ยมัน
อ๋อ ครับครับ
ราคามันค่อนข้างที่จะ
อ่าสวิงใช่ป่ะ
สวิงสวาย
อ่าอ่าครับ
ถูกไหมฮะแล้วก็มีปัจจัยในด้านตลาดเนี่ยที่เข้ามาเกี่ยวข้องอยู่หลายปัจจัยด้วยกัน แต่อย่างที่บอกว่าพอทุเรียนมันเป็น
อืม
king of fruit
อืม
ใช่ไหมไอตัว control ตลาดเนี่ย
ครับ
มันอาจจะมีน้อยกว่า
อ่า
นะฮะอาจจะมีน้อยกว่า
น้อยกว่า
แล้วก็อาจจะมีเรียกว่า entry barrier คือการเข้าถึงเนี่ยของคู่แข่งที่
ครับ
ที่มากกว่า
อืม
อ่าฉะนั้นก็อาจจะต้องเอ่อแยกแยะตรงนี้สักนิดหนึ่ง
อืม
นะแต่ก็เป็นเกษตรนั่นแหละ
อ่าเป็นเกษตรเหมือนกันเออ
ถูกไหมฮะแต่เป็นเกษตรที่พรีเมียมขึ้นมา
ครับ อ่า
อ้าวก็เดี๋ยวรอติดตามดูผลงานนะฮะ NTF